เหยียบเลยดีกว่า ให้เกียรติเหยียบสองคนแรกเลยวันนี้ ปกติจะไม่เหยียบนะ นี่เป็นวิชาสุดยอดแล้วเนี่ย วิชาโยกเยกคือวิชาสุดยอด
ส่งของกลับด้วยนะคะ
เออเอา ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะคนขวาเป็นอะไรเนี่ย
เยอะขึ้น
เฮ้ยนี่เราไปโดนลมเพลลมพัดมานะ กินหัวกินหลังแหว่งหมดแล้วเนี่ย ปวดหัวปวดหลังบ้างหรือเปล่า ฮะ
สลักเพชรจมกับกระดูกทับเส้นนะคะ
ตรงหลังใช่ไหม อยู่ตรงไหนชี้ดิ
ตรงสะโพกกับตรง
อยู่บนหลังนี่เนี่ยใช่ไหม
ก็ ที่ท้องด้วย
ฮะ
ระบบช่องท้องอะที่
เออ เอาเคาะแล้วนะ ลุกเดิน เอามันเคาะไป นั่นแหละ อมน้ำมนต์นี่แหละ เป็นไงโล่งยัง
เบาค่ะ
เบายัง
เบากว่าเดิมค่ะ
ดีไหม คืออะไร
เบาขึ้น
เบาขึ้นอ่ะ0 ถึง 100โลกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ70
อ้าวดีแล้วดีแล้วเอามาขอพ่อร่ำรวยนะ พร้อมจะเบาแบบเพื่อนหรือยัง พร้อมจะเบายัง
อ่า
ฮะเป็นอะไรมา นี่เป็นอะไรเนี่ยฮะ เป็นไร
ติดขัด เรื่องการเงินค่ะ
ติดขัดการเงินไปบนอะไรหรือเปล่า ฮะ
เคยค่ะว่าแก้แล้วนะ
แก้หมดหรือเปล่า
ว่าหนูแก้แล้วแต่ไม่รู้หมดหรือเปล่า
ทำอีก300ไป ชำระหนี้สงฆ์นะบอกว่าขอแก้บนนะ
ค่ะ
อ้าวเดินดูซิลงไหมใช่มา เดินดูนะ เป็นไง
ค่ะ
เออ0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่ได้ปวดค่ะ
ไม่ได้ปวดมาแก้บนเอ้ย
มานี่เฉยค่ะ
ได้ดีแล้วไปแก้บนนะ มีอะไรแล้ว
ไม่